ฮัลโหล同学们好นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวันสำคัญของจีนกัน ซึ่งตรงกับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปดูที่ปฏิทินซิวันนี้เป็นวันอะไรไม่ต้องดูก็รู้ใช่ไหม เพราะว่าเหล่าซือเขียนไว้อยู่แล้วนะคะ ก็คือวันไหว้พระจันทร์ วันไหว้พระจันทร์นะคะ ภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันไหว้พระจันทร์ภาษาจีนเรียกว่า 中秋节跟老师读อ่านตาม老师นะคะ 中秋节中秋节再来一遍อีกครั้งหนึ่งนะคะ 中秋节วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับประโยค แล้วก็คำศัพท์ แล้วก็มีบทกลอนนะคะ ที่เกี่ยวกับวันไหว้พระจันทร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับประโยคก่อน แนะนำก่อนนะคะว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะคะ同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ中秋节在农历8月15中秋节在农历8月15เรามาแปลพร้อมๆกันนะคะ วันไหว้พระจันทร์ตรงกับวันที่ 15 เดือน 8 ตามปฏิทินทางจันทรคตินะคะจำได้ไหมเอ่ยครั้งที่แล้วนะคะ ที่เหล่าซือสอนวันศาสตร์จีนไปวันศาสตร์จีนจะตรงกับวันที่ 15 เดือน 7ใช่ไหมวันที่ 15 เดือน 7 คือศาสตร์จีน วันที่ 15 เดือน 8 คือวันไหว้พระจันทร์ให้ทุกคนจำอย่างนี้ไว้นะต่อมาเรามาดูประโยคต่อมานะคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ中秋节又称团圆节中秋节又称团圆节เรามาแปลพร้อมกันนะ วันไหว้พระจันทร์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันที่ครอบครัวรวมตัวกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา จริงๆแล้วนะคะ คือสามารถเรียกได้หลายอย่างมากมันเยอะมาก แต่ว่าเราซื้อเลือกอันนี้มานะคะ เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์สำคัญคิดว่าทุกคนน่าจะต้องเรียนรู้ไว้นะคะทวนเหวียนเจียนะคะ ก็คือวันที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานั่นเองก็คือเทศกาลนี้นั่นเอง เทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะคะ เรามาดูประโยคต่อมานะ中秋节是中国四大传统节日之一。中秋节是中国四大传统节日之一แปลพร้อมกันนะคะ วันไหว้พระจันทร์นะคะ เป็นหนึ่งในสี่ของเทศกาลที่สืบทอดกันมาแต่โบราณของจีนนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะคำศัพท์ภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย生词生词คำนี้ต้องได้แล้วเนอะเจอหลายรอบนะคะ生词แปลว่าคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่เราจะเรียนนะคะ คือสิ่งที่เราต้องทำในเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ เราจะต้องทำอะไรกันเอ่ยในวันไหว้พระจันทร์นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะ อันดับแรกนะคะ ในวันไหว้พระจันทร์นะคะ ส่วนมากเขาจะทำอะไรกัน赏月跟老师读นะคะอ่านตาม老师นะ赏月赏月赏นะคะ แปลว่าชมหรือดูนั่นเอง月แปลว่าดวงจันทร์รวมกันเป็น赏月แปลว่าชมจันทร์ก็คือชมพระจันทร์นั่นเอง เพราะว่าพระจันทร์ในวันนี้นะคะ จะสวยและจะใหญ่เป็นพิเศษนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวเย็นนี้นะคะ ทุกคนออกไปดูถ้าฝนไม่ตกนะ หนูก็ออกไปดูว่ามันสวยจริงไหมนะอ่ะ赏月ต่อมานะคะ เราจะทำอะไรกัน เรามาดูกันอีกนะ跟老师读นะอ่านตาม老师吃月饼吃月饼吃月饼吃吃แปลว่าอะไรคะ吃แปลว่ากินอ่ะ月แปลว่าอะไรพระจันทร์饼แปลว่าแบบขนมนะคะ吃月饼แปลว่าทานหรือกินขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนมไหว้พระจันทร์มีหลายรูปแบบนะ ถ้าสมมุติว่าใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนวันนี้ก็จะไหว้นะ หนูก็จะได้กิน แล้วข้างในนะคะ มันจะมีหลายหลายรสชาติมากเลย หนูสามารถหาซื้อได้ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ใครไม่ได้ไหว้นะ ก็ออกไปข้างนอกนะคะ ที่ตลาดก็จะมีขายเยอะแยะเลย ลองซื้อมากินได้นะคะ คือมันเป็นขนมไหว้พระจันทร์นั่นเอง มีเฉพาะเทศกาลด้วยนะ跟老师读一遍นะอีกรอบหนึ่ง吃月饼。
ต่อมานะ 赏月桂赏月桂 赏เมื่อกี้นี้เรียนไปแล้วนะคะ赏月แปลว่าชมจันทร์ใช่ไหม赏แปลว่าชมจำไว้ว่า赏อันนี้แปลว่าชมนะคะ ยี่กุ้ยนะคะยี่กุ้ยคือดอกไม้ชนิดนี้ดอกไม้ชนิดนี้นะคะชื่อภาษาไทยของเขาคือดอกหอมหมื่นลี้ดอกหอมหมื่นลี้นะคะก็จะแปลว่าฉางยี่กุ้ยก็จะแปลว่าชมดอกหอมหมื่นลี้นะคะคือดอกนี้เขาจะออกไปตอนกลางวันนะคะตอนเช้าเขาก็จะออกไปชมดอกไม้อันนี้กันนะคะ ฉางยี่กุ้ย ต่อมานะคะเมื่อตกกลางคืนนะคะมันจะมีงานเหมือนถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นงานวัดแต่ของเขาก็จะเป็นงานกลางคืนนะคะก็คืองาน ออกมาเขาจะทำอะไรกันเดี๋ยวเรามาอ่านก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายนะคะ ข้านหัวเติง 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 ขั้นนะคะเคยเรียนแล้วแปลว่าดูหรือมองหัวแปลว่าดอกไม้นะเติงแปลว่าไฟนะคะแต่หัวเติงไม่ได้แปลว่าดอกไม้ไฟแต่แปลว่าโคมไฟนั่นเอง โคมไฟนะคะเขาจะมาดูโคมไฟแต่เมื่อก่อนเนี้ยเขาจะมีโคมไฟหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็นโคมไฟบนบกนะ ทางอากาศนี่นะกับในน้ำเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะมันมีหลายแบบมากเมื่อก่อนนะคะสามารถลอยโคมแบบนี้ได้ด้วยแต่ว่าตอนนี้นะคะผิดกฎหมายแล้วเพราะว่าอะไรทำลายมลพิษนะคะหรือว่าจะทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านนั่นเองถ้าสมมติว่ามันตกลงมาแล้วมันเกิดการไฟไหม้นะคะเขาก็เลยงดแล้วปัจจุบันนะคะก็จะเป็นแบบนี้แทนนะคะก็จะติดโคมไฟแบบนี้แทนนะคะ ต่อมาแล้วตอนนี้ยังมีลอยแบบนี้ไหมเราซื้อคล้ายๆลอยกระทงบ้านเราเลยแต่ว่าเขาใช้พลาสติกนะคะลองดูดีๆนะมันก็จะเป็นมลพิษทางน้ำเหมือนกันนะคะน้ำก็จะเสียเขาก็จะเปลี่ยนแล้วเขาก็ผิดกฎหมายเหมือนกันอันนี้นะคะปัจจุบันไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ ผิดกฎหมายเหมือนกันกลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็นแบบนี้นะคะก็คือล่องเรือแทนนะคะติดไฟ ในเรือแทนนะคะ ส่วนบนบกปกตินะคะที่อยู่บนพื้นดินนะเขาก็จะเป็นแบบนี้มีรูปปั้นนะคะช้างเอ๋อแล้วก็มีพระจันทร์นะคะ เห็นไหมมีภูเขามีอะไรหลายอย่างแล้วคนก็จะมามุงดูกันเพื่อถ่ายรูปเนอะ ก็มีหลายแบบค่ะแบบนี้ก็มีนะ เห็นไหมพระจันทร์จะสวยมากเลยเขาจะเน้นพระจันทร์เนอะ ต่อมาเขาจะทำอะไรอีก ข้านฮวาเผา 看花炮看นะคะแปลว่าดูหรือมองใช่ไหมเมื่อกี้นี้ดูไปแล้ว花炮อันนี้แหละแปลว่าอะไรพลุหรือดอกไม้ไฟนะคะ花炮พลุหรือดอกไม้ไฟก็แปลว่าดูพลุหรือดูดอกไม้ไฟนั่นเองถ้าสถานที่ไหนนะคะ ถ้าอยู่ในเมืองเนี้ยเขาจะไม่ให้จุดพลุแน่นอนเลยเพราะว่ามันจะทำความรบกวนชาวบ้านนั่นเองนะคะก็คือบางคนเขาจะเล่นแค่ดอกไม้ไฟนะคะดอกไม้ไฟมาเล่นอันที่เราเคยไปงานลอยกระทงแล้วมันอันเล็กๆอะค่ะมันจะมีไฟออกมาอันนั้นนะคะเขาเรียกว่าดอกไม้ไฟก็จะมีดูพลุดูดอกไม้ไฟนะคะ看花炮看花炮ต่อมานะคะวันนี้เราซื้ออยากจะแนะนำบทกลบทหนึ่งนะคะให้กับนักเรียนรู้บทกลบทนี้ชื่อว่าจงชิวเจี๋ย ก็คือวันไหว้พระจันทร์เลย บ <laughs> ทกลนะคะบทกลบทนี้นะนักเรียนจะต้องท่องได้นะคะเดี๋ยวเราซื้อจะสอนอ่านก่อนอ่านอีกรอบนึงนะคะบทกลบทนี้ เรียกว่าจงชิวเจี๋ย ชื่อของบทกลบทนี้นะคะชื่อว่าจงชิวเจี๋ยเรามาดูเนื้อหากันไม่ยากเลย คำศัพท์นะคะทั้งหมดในนี้นะคะคือคำที่พวกเราเรียนมาแล้วเมื่อกี้นี้เลย คำที่เราซื้ออธิบายไปเมื่อกี้นี้เลยคือคำศัพท์ที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านตามเราซื้อก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวเราซื้ออธิบายความหมายอีกทีนึงนะคะเพื่อให้ความชัดเจนมากขึ้นนะ ก็เราซื้อตูอ่านตามเราซื้อนะคะ七月过八月到中秋节开来到吃月饼赏月桂看花灯看花炮中秋节节真热闹อันนี้คือ อ่านนำก่อนเนอะหนึ่งทีเรามาแปลกันนะคะ七月过ก็คือ七月คือเดือนอะไรคะเดือน7หรือเดือนกรกฎาคมนั่นเองเดือนกรกฎาคมแปลว่าผ่านไปแล้วข้ามผ่านไปผ่านไปแล้วนะคะ七月过คือเดือน7ได้ผ่านไปแล้ว八月八月คืออะไรคะเดือน8คือเดือนสิงหานั่นเองเดือน8จีนนะ อาจจะไม่ต้องเรียกว่าเดือนสิงหาก็ได้ก็เรียกว่าเดือน8จีนแล้วกัน八月到ก็คือเดือน8มาถึงแล้วนะคะ中秋节中秋节คือวันอะไรเอ่ยเมื่อกี้นี้สอนไปวันไหว้พระจันทร์คายหลายเต้าคายหลายเต้าแปลว่าหลายแปลว่ามาเต้าแปลว่าถึงมาถึงแล้วนะคะก็ได้มาถึงแล้วนะคะ 吃月饼เมื่อกี้เรียนแล้ว吃月饼กินอะไร กินขนมไหว้พระจันทร์ 赏月桂赏月桂คือชมอะไร ชมดอกหอมหมื่นลี้ชมดอกไม้นะ ที่เมื่อกี้เราซื้ออธิบายไปดอกไม้อันนั้นนะคะ看花灯ดูอะไรคะ ดูโคมไฟ โคมไฟที่มีบนบกในน้ำแล้วก็อะไรอีกบนถนนนะคะ看花灯看花炮花炮เมื่อกี้ก็สอนไปแล้วนะคะ คืออะไรพลุหรือดอกไม้ไฟนะคะ看花炮ก็คือดูชมพลุหรือดูพลุหรือดอกไม้ไฟนะคะ中秋节真热闹真热闹อันนี้เคยเรียนตอนป.2 แล้วนะคะ อะไร热闹热闹คึกคัก中秋节真热闹ก็คืออะไรวันอะไรเอ่ยวันเนี้ยวันไหว้พระจันทร์คึกคักจริงจริงวันไหว้พระจันทร์คึกคักจริงๆนะคะแปลประมาณนี้นะคะ ก็คืออธิบายว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเอง แล้วก็มันจะเป็นวันที่คึกคักมากเลยเดี๋ยวอ่านตามเราซื้ออีกสักรอบนึงนะลูก เป็นเราซื้อตู่อีเปียนนะ โอเคเปล่าโอเคนะ七月过八月到中秋节开来到吃月饼赏月桂看花灯看花炮中秋节节真热闹พอได้ไหมลูกเราซื้อคิดว่า再来一遍ดีไหมอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะมา七月过八月到中秋节开来到吃月饼赏月桂看花灯看花炮。
中秋节真热闹 พอได้ไหมลูก โอเคเนอะเดี๋ยวเรามาดูการบ้านของวันนี้กันดีกว่านะคะ การบ้านของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอ ท่องบทกลอนวันไหว้พระจันทร์ก็คือกลอนที่เนี้ยที่เราซื้อเพิ่งสอนไปนะคะ อัดคลิปวิดีโอท่องบทกลอนนี้มานะคะ ส่งเราซื้อใน Google Classroom นะคะ โอเคไหมโอเคไหมคะโอเคเนอะ同学们再见บ๊ายบายค่ะ